หม้อ เมื่อมีหม้อใบเดียว เนาะต้องการทั้งจะเป็นอาหาร กาแฟ ให้น้ำจำกัด จะทำยังไงให้ ให้ได้ประโยชน์สูงสุด เนาะหม้อใบนี้จะมีรู เห็นไหม เวลาต้มน้ำไอน้ำจะออกตรงนี้ เมื่อคุณหายใจไม่สะดวกหรือมีอะไร ใส่ไปเลยครับเครื่องต้มยำอบใบหน้าอบสมุนไพรนี่เอาผ้าคลุมเลย แล้วก็ ต้มไปเลยใส่เข้าไปเลยเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพา นะ ไหนๆก็ อบสมุนไพรแล้วก็ มีน้ำจำกัด นะต้ม ได้ครั้งเดียวมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ในการติดเตาไฟถ้าคุณ อยู่ในป่าแล้วอยากกินกาแฟด้วย จะทำยังไงเนาะ เมื่อกาแฟสั่งมาทีหลัง ต้มน้ำแล้ว ปรุงไปเรียบร้อยแล้วเขาสั่งกาแฟมาจะทำยังไงลูกพี่สั่งกาแฟมาอยู่ในป่า ในเขา ครับ กาแฟน้ำสมุนไพร จัดไปครับ คาเฟอีน แซ่บ อย่าคิดมาก สุขภาพดี อืม กาแฟ หลังอาหารลดความอ้วน คิดมาก อ๋อ ไม่มีอะไรกินเลย อืม แซ่บแซ่บ เป็นไงจ๊ะ น้ำสมุนไพร ใส่ไปเลยจ้า เปลือกมะนาวต้องสะอาดนะ ใส่ไปแล้ว อย่าใส่นาน ยังไงจ๊ะอ๋อมีปลากระป๋องเหรอจ๊ะใส่ไปเลยจ้าเอาแก้วแก้วจ๋า แก้วอยากกิน แก้วอยากกิน แก้วเอานี้เลยจ้า ของแก้วต้องเป็นอันนี้ลูกหนู ซดลงคอ เป็นไข้ นี่สมุนไพร ใส่ไปข่าตะไคร้ ข่าอ่อน กินได้ทุกอย่าง ข่า อืม ไม่หายไข้หายหิวให้รู้ไปที มะนาว เปลือกมะนาวจะมีมันน้ำมัน น้ำมันหอมระเหย อืม ล้างเองกินเอง อืม ลองดู <coughs> เจ็บคอนี่โล่งเลยครับ โล่งโล่ง สุดยอด